มาโพดโพคักแท้พี่น้องยายติ๋วสิพาพี่พาน้องเบิ่ง เบิ่งซอยยายติ๋วนะพี่น้อง ขึ้นเป็นเส้นเป็นสายพุ่นเด้ แต่ซ้ำนี่ก็เอาบ่หวาดบ่ไหวพี่น้องเอ้ย ตุ่มๆอยู่เด้นี่พี่น้อง มามามาเก็บน้ำยายติ๋วพี่น้อง พี่น้อง เขามาเก็บเห็ดกับยายติ๋วแน่ยายติ๋วมาอ่อนซ่อนคักแท้พี่น้องมาออกคักออกแน่แท้พี่น้อง ว่าแม่นธรรมดาเด้พี่น้อง พุ่นน่ะออกเป็นเส้นเป็นสายไปยายติ๋วละอ่อนซ่อนยายติ๋วก็นั่งเบิ่งจังซี่ล่ะพี่น้อง ว่าสิบ่เก็บเอาก็อดบ่ได้พี่น้อง บ่ได้โทรถามเอื้อยอยู่ว่าเลาสิเอาบ่ พุ่นน่ะเป็นเส้นเป็นสายเด้พี่น้อง โอ้ยเงือดไหลพี่น้อง มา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 เก็บนำยายติ๋วไผกันเลย ดอกตุ่มๆอยู่เด้พี่น้อง พุ่นน่ะ คือเห็ดตะไคร้เห็ดอันหยังบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้องเบิ่ง เห็นบ่พี่น้อง ดอกตุ่มๆมีแต่ดอกงามๆเบิ่งยายติ๋วเก็บให้เบิ่ง พุ่นน่ะ เอาเอามาเบิ่งนำกันยายติ๋วสิเก็บมื้อนี้ มาพี่น้องมาปาดขาเห็ดกับยายติ๋วอันนี้ก็คือเห็ดอันไม้นี่ล่ะพี่น้อง ออกเต็มยายติ๋วได้เบิ่งดูพี่น้องในถุงก็เต็มอยู่มื้อนี้ก็ว่าสิบ่เก็บก็อดบ่ได้พี่น้องเก็บไปซะเกิน ออกคักออกแน่ มื้อนี้ยายติ๋วเลือกเอาพี่น้องเบิ่งซุ่มดอกใหญ่ๆขาใหญ่ๆพุ่นยายติ๋วบ่ทันได้เก็บมาอยู่ยายติ๋วเอาแต่ดอกจุ่มๆออกไปพุ่นออกไปเต็มเด้อพี่น้อง นี่ล่ะมามาผู้ใดอยากผู้ใดอยากน่ะเขามา เก็บกับยายติ๋วหรือว่าเขามากินหรือว่าโทรมาตอนนี้ได้เลยเด้อพี่น้อง ยี่สิบนาทีนี่ โทรเลยผู้ใดอยากได้ผู้ใดอยากกินเห็ดกับยายติ๋วนี่โทรเลยพี่น้องโทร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 มามามาปาดนำกันกับยายติ๋วบัดนี้ พอแล้วพี่น้องเบิ่งยายติ๋วตัดขาเห็ดดอกใหญ่ๆน่ะบ่เอาเด้อพี่น้องเบิ่ง เพราะว่ามันหลายแล้วยายติ๋วเอาไปบ่ไหวยายติ๋วก็เอาซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง พี่น้อง มื้อนี้อยู่ในป่าคือเก่าเด้อพี่น้องผู้ใดอยากได้เห็ดเขามาเอานำยายติ๋วเด้อมื้อนี้พี่น้องแล้วก็มาเก็บเห็ดจะฟ้าวเบื่อฟ้าวนี่เด้อพี่น้องเพราะว่า เฮาออกไปไสบ่ได้เฮาก็ มาป่านี่ล่ะพี่น้องเนาะนี่ยายติ๋วก็ได้หลายเติบพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาเบิ่งยายติ๋วแล้วพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราเด้อพี่น้องกดกระดิ่งให้เรานำพี่น้องสวัสดีค่ะ